ไม่รู้ว่า FC จะรับได้หรือไม่ได้ผมไม่รู้ แต่ผมชัดเจนตรงนี้ ผมไม่เอาสองจาน แล้วผมก็ไม่เอาจันสี ผมจะอยู่กับ FC ของผม ผมฟังมานานหลายปีแล้ว คุณเลอะเทอะมาเยอะแล้ว แต่พอมาถึงเรื่องระฆังทองหรืออะไรเนี่ย ผมรู้สึกแย่ คุณบิดไปเยอะ คุณครับ เละเทะ มันเยอะ เรื่องที่ไม่เป็นความจริงคุณก็บิดไปเรื่อย อาจารย์เอ็ม อาจารย์เอ็มไอซิกอีธาน คุณจะเป็นใครอะไรยังไง ผมขอพูดถึงคุณวันนี้ ต่อไปคุณไม่ต้องพูดถึงผมนะ แล้วผมก็จะไม่พูดถึงคุณ แล้วผมก็จะไม่พูดถึงจันสีอีกเลย คุณก็ไปอยู่ในส่วนของคุณ แล้วคุณก็ไม่ต้องเอ่ยถึงผมนะ ไม่ว่าจะชมผมหรือไม่จะชมหรือจะด่าหรืออะไร อยู่ใครอยู่กัน ผมไม่เอาคุณ ผมจะไม่ยุ่ง ผมจะอยู่กับ FC ของผม เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณบิดมากเกินไป ผมนึกว่าผมก็รับได้มาหลายปีแล้วนะ แต่วันนี้มันแย่ คุณจะแถไปไหนก็แล้วแต่คุณนะ ผมไม่เอา ผมจะอยู่กับผมแบบนี้แหละ เรื่องพวกนี้มันบิดไปเกินกว่าที่จะแก้ไขได้ ผมไม่รู้ว่า FC ผมจะโอเคหรือเปล่า แต่ว่าผมก็ชัดเจนนะ ผมไม่เอาสองจานนั้น แล้วก็ไม่เอาจันสี แล้วก็ไม่ต้องไปชมผมอีกนะ ไม่ต้องไปชมผมว่าผมเป็นคนดีคนนั้นคนนี้เลยอะไรยังไง แล้วแต่ไม่ต้องไปชมผมนะ ผมคุยวันนี้คือจบ เหตุผลอะไรเหรอ ผมก็ฟังมาหลายปีแล้ว แค่ไม่อยากจะขัดใจ แค่ไม่อยากจะขัดใจ เข้ามาในช่องผม ผมก็อ่าน แต่ว่าผมไม่อยากจะขัดใจ แล้วผมก็รู้สึกว่า FC ผมก็คงเข้าใจผมว่า เราอ่านชื่อเขา เพื่อให้เกียรติเขา ถ้าเขามาในช่องเรา แต่การที่คุณไปพูดบิดเบือนข้อมูลจนเละเทะน่ะ อาจารย์เอ็มไอซิกกับอีธานอะไรคุณไปเรื่อยเลยไง โดยที่ไม่มีข้อมูลความเป็นจริงเลย ผมก็รับไม่ได้ ผมรับไม่ได้นะ แล้วอาจารย์เอ็มไอซิกับอีธานเคยมาบ้านกกอกด้วยนะ คุณก็ไม่เสนอตัวตน ผมเห็นคลิปของพวกคุณอยู่ นั่นคือคุณกระจอก คุณกระจอก คุณมาบ้านกกอกและคุณไม่ไปโผล่หน้าให้ใครดู นั่นคือคุณกระจอก ฉันยินดีต้อนรับพวกเธอเสมอ แม้แต่จันสีมาที่บ้านของป้าแหลม ผมก็อยากจะไปนะ แต่ว่า ดูเหมือนว่า ไม่โอเค ผมก็เลยไม่ไป นั่นแหละครับ ถ้าคุณจริงใจคุณเปิดหน้ามาเลย คุณจะปิดหน้าแล้วคุณไปว่าคนนั้นคนนี้วิพากษ์วิจารณ์คนอื่น สวัสดีพี่โรจน์ครับผม อันนี้ผมบอกตรงนะ อาจารย์เอ็มต้องเปิดหน้า เอ็มซีกีทางก็ต้องเปิดหน้า พวกคุณอย่าขนาดนั้น 4-5 ปีมาเนี่ยผมมีเยอะแยะมากมายที่ผมมีหลักฐานข้อมูลที่อยู่ในหัวผมอะผมแค่ไม่อยากจะพูด อันนี้ผมพูดดีๆในฐานะที่ผมเป็นน้อง ผมถ้าว่าผมเป็นน้องของจันสีเนาะ ผมน่าจะเป็นน้องจันสีเป็นน้องอาจารย์เอ็มไอซิกเขาน่าจะเก่งกว่าผมแหละ ผมนึกว่าเขาเก่ง แต่วันนี้ผมชัดเจนนะพี่นะ ผมไม่เอาพวกคุณนะครับ ผมไม่เอาจันสีจ้ะ ผมจะอยู่กับ FC ของผม เพราะว่าอะไรรู้ไหม คุณไม่เคลียร์ชัดเจน แล้วคุณเละเทะเลอะเทอะกับข้อมูลที่คุณมี ไปอวยคนอื่นให้มาด่าผม ผมก็อดทนนะ ผมก็อดทน ผมก็อดทน แล้วถ้าสองจานยังไม่จบ ถ้าสองจานยังไม่จบเนาะ ถ้ามาแตะผมเมื่อไหร่ ถ้ามาแตะผมเมื่อไหร่นะ เป็นเรื่อง ถ้ามาแตะผมเมื่อไหร่เป็นเรื่องนะ ผมก็จะตามแค่นั้นแหละ พวกคุณ บิดเบือนข้อมูลไป เยอะแล้ว ไปเยอะ ผมก็ขี้เกียจฟัง แต่สิ่งที่ผมเอามาพูดเนี่ย ผมสงสาร FC ผม ผมสงสาร FC ผมที่ไปเสียเวลาไปฟังพวกคุณพูด ทั้งที่เรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย วันนี้เปิดโอกาสนะ พี่จันสีจะเข้ามาคอมเมนต์ก็ได้นะ ผมไม่ว่านะครับ ผมไม่ว่านะ เอ็มอาจารย์เอ็มจะมาพิมพ์ก็ได้นะเอ็มเอซิกหรืออีธานจะเข้ามาคอมเมนต์วันนี้ผมเปิดนะ ผมไม่บล็อกไม่อะไรเลย คุยแบบผู้ใหญ่คุยกัน คุณเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ ผมไม่บล็อก ทั้งสามท่านอ่ะ ผมไม่บล็อกครับ คุยได้ แต่ว่าวันนี้ผมคุยแบบ เราโตๆกันแล้ว เราเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว ไม่ได้เปิดศึกกับใคร แต่ผมก็ชัดเจนให้ FC ผมสบายใจ ว่าผมไม่เอาพวกคุณ อาจารย์เอ็มผมไม่เอา เพราะคุณเลอะเทอะ อีธานผมไม่เอา มันเละเกินไป คุณพูดเรื่องพวกเนี้ยจริงๆโอ้โหมันสะเทือนความรู้สึกของคนอยู่ในหมู่บ้าน ผมไม่เอาคุณ แล้วก็จันสีนะ พี่จันสีนะ พี่จันสีก็ ไม่ต้องเข้ามาช่องผมอีกแล้ว แล้วพี่จันสีจะทำบุญหรืออะไรยังไงก็ไปที่ช่องป้าแหลมแล้วกัน ผมไม่โอเค มันเยอะแยะมากมายที่ผมมีอยู่ในอยู่นะพี่นะ ผมเก็บอยู่นี่เยอะแยะมากมายที่ผมไม่อยากจะพูด เราโตกันแล้ว คือ ไม่ใช่แค่ ไม่ได้ว่าโกรธไม่ได้ว่าโมโหหรืออะไรยังไง แต่ผมฟังมานานมากแล้วหลายปีแล้ว แล้วก็